สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะเด็ดมากเลยค่ะ ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับเลขเด็ดแม่จำเนียรนะคะ ซึ่งเอามาฝากกันในทุกงวดเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หวยเด็ดแม่จำเนียรค่ะ เอามาฝากเอามาให้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยนะคะ แต่จะมีเลขอะไรมาฝากกันบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดแม่จำเนียรนะคะ กับตัวแรกเลยค่ะ เป็นเลขสามตัวนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ เลขสามตัวค่ะ นี่ตัวแรกนะคะ เลขเด็ดแม่จำเนียรนะคะ ให้หวยแม่นๆเลยค่ะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เลขเด็ดสามตัวนะคะที่เอามาฝากกันค่ะ แบบเน้นๆชัดๆเลยนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมค่ะ แม่จำเนียรให้เลขเด็ดนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เลขสามตัวตัวต่อไปค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ เน้นๆนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เลขสามตัวแบบเน้นๆเลยค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ ช่องของเรานะคะ ช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ เอาหวยเด็ดหวยดังมาฝากเพื่อนๆกันทุกงวดเลยค่ะ สำหรับเลขสามตัวหมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ สำหรับเลขสองตัวจะมีเลขอะไรบ้างค่ะ เลขสองตัวตัวแรกค่ะมาละค่ะ เน้นๆเลยค่ะ กับตัวนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เอามาให้ชมแบบตรงๆกันเลยค่ะสำหรับเลขสองตัวนะคะ แม่จำเนียรให้เลขเด็ดค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะมาละค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับงวดนี้แล้วค่ะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ กับเลขสองตัวสุดท้ายค่ะ หวยเด็ดแม่จำเนียรนะคะ เน้นๆเลยค่ะกับตัวนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นเลขเด็ดสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เอามาฝากกัน อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ